เหตุผลที่คุณใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผลสักทีนะคะ ก็มาฟังกันเลย วันนี้ครูโชจะมาไขข้อสงสัยให้นะคะ เวลาเราใช้กฎแรงดึงดูดส่วนใหญ่เราจะใช้ตอนที่เรากังวลใช่ไหมคะ เราคิดมากแล้วที่สำคัญคือความรู้สึกที่เราได้แสดงออกไป ความรู้สึกที่มีอยู่ภายในของเราเป็นตัวที่ดึงดูดมากกว่าการที่คุณพูดหรือมากกว่าการที่คุณเขียนนะคะ พลังงานข้างในเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ความรู้สึก เวลาคุณใช้กฎแรงดึงดูดควรที่จะมีความรู้สึกเข้าไปร่วมด้วยนะคะ คุณอยากดึงดูดเงินใช่ไหมคุณอยากมั่งคั่งใช่ไหมไปในสถานที่ที่มันแบบมั่งคั่ง ไปในสถานที่ที่รู้สึกแล้วมันเหลือเฟือ ไม่ใช่ไปในที่ขาดแคลน ถ้าเรารู้สึกขาดแคลนเมื่อไหร่เราจะไม่สามารถที่จะดึงดูดเงินได้เลยนะคะ อันนี้ให้เป็นคำแนะนำสำหรับการใช้กฎแรงดึงดูด